Redmi เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Gaming Phone รุ่นแรกของทางค่าย มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity หนึ่งพันสองร้อย กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ HUAWEI P ห้าสิบ Series เตรียมเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้พร้อมกับ HarmonyOS แบบจัดเต็มและเต็มตัว โดยชิปเซ็ตใช้เป็น Kirin เก้าพัน iPhone สิบสาม Pro เผยภาพและสเปคล่าสุดจะมาพร้อมกับหน้าจอลื่นไหลระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และรอยบากเล็กลง พร้อมกับสีใหม่ ดำด้านและสีส้ม สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอทีครับพูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ Redmi หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือตัวท็อปและระดับกลางมา คราวนี้เขาอยากจะก้าวไปสู่โทรศัพท์มือถือ gaming phone กันบ้าง และการกลับมาของเทคโนโลยีกล้องสุดพิเศษจาก Huawei P Series รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ของ iPhone สิบสาม ด้วย แต่ก่อนไปชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะพาข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ทาง ซี อี โอ ของ Redmi ได้ออกมาเผยว่าเขาเนี่ยกำลังจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Gaming Phone รุ่นแรกของทางค่าย ซึ่งล่าสุดได้มีข้อมูลสเปคบางส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ แหล่งข่าวได้มีการโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo นะครับ อย่าง Digital Chat Station ได้ออกมาเปิดเผยภาพของโทรศัพท์มือถือ Gaming Phone ของค่าย Redmi ซึ่งยังไม่ได้เปิดตัวหรือเปิดชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ แต่มีสเปคว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบไม่โค้ง กล้องหน้าแบบ Punch Hole Display เหมือนกับ Xiaomi Mi สิบเอ็ด ภายในจะใช้ชิปเซตของค่าย MediaTek นะครับ อย่าง Dimensity หนึ่งพันสองร้อย อีกทั้งยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เพื่อให้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของแบตเตอรี่จะหมดเร็วในขณะเล่นเกม รวมถึงระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์ด้วย สามารถชาร์จแบตเตอรี่ภายใน สามสิบ นาทีได้เต็มด้วยนะครับ นอกจากนี้จะมาพร้อมกับ Shoulder Trigger นะครับ หรือปุ่มกดที่อยู่ด้านข้างของตัวเครื่องเพื่อใช้ในเรื่องของการประกอบการเล่นเกมนั่นเอง และของราคา Gaming Phone ของทาง Redmi รุ่นนี้นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย หยวน หรือประมาณ เก้าพันห้าร้อย ไปจนถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ซึ่งหากราคานี้เป็นไปตามจริงนะครับ คิดว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เอาไว้เล่นเกมในราคาที่ไม่แพงเลยทีเดียวครับ ก็ต้องมารอดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเน้นไปถึงไหนเนาะในเรื่องของการทำโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน gaming ของทางค่ายเขานะครับมาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ หลังจากที่มีการเผยภาพดีไซน์ของโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นใหม่ของค่ายหัวเว่ยในรุ่นของ HUAWEI พี ห้าสิบ Series ออกมาแบบครบทุกรุ่นแล้ว ล่าสุดได้มีการกำหนดวันเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ และจะมาพร้อมกับการเปิดตัวของระบบปฏิบัติการใหม่ของเขา HarmonyOS ที่จะมาอยู่ใน Huawei พี ห้าสิบ Series อีกด้วย อย่างที่เราทราบกันนะครับ หัวเว่ยได้ประสบปัญหาถูกแบนจากสหรัฐทำให้โทรศัพท์มือถือของหัวเว่ยไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน และบริการต่างๆจาก Google หรือ Google Mobile Service ได้ ซึ่งจากรายงานได้มีการเปิดเผยว่า Huawei เตรียมเปิดตัวระบบปฏิบัติการของตัวเอง อย่าง HarmonyOS ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะได้ใช้ระบบนี้แบบเต็มตัวนะครับ เป็นรุ่นแรกของทาง Huawei เขา นั่นก็คือ HUAWEI P ห้าสิบ Series นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่า HUAWEI P ห้าสิบ Series จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ด้วย โดยจะมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน ได้แก่ HUAWEI พี ห้าสิบ ที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin เก้าพัน อี Huawei พี ห้าสิบ Pro และ ห้าสิบ Pro Plus ที่ใช้เป็น Kirin เก้าพัน โดยคาดว่าจะมีการเปิดตัวแบบ global ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วย ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าระบบปฏิบัติการตัวใหม่ของเขาจะมีอะไรพิเศษ และมีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้าง มาต่อที่ข่าวสุดท้ายครับ ปิดท้ายด้วยโทรศัพท์มือถือจาก Apple กันบ้างนะครับ อีกหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่หลายคนกำลังจับจ้องกันอยู่นะครับ นั่นคือ iPhone สิบสาม Series ที่มีรายงานว่าจะมีการเปิดตัวในปีนี้นั่นแหละ ในช่วงเดือนที่เขากำหนดไว้นะครับ และจะมีการอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วย นอกจากจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีแล้ว ล่าสุดได้มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสาม Pro ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อมูลดังกล่าวในครั้งนี้เปิดตัวถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวในต่างประเทศนะครับ ทั้งสองแหล่งข่าวเลยได้มีการเชื่อกันว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะใช้ดีไซน์ที่ดูสวยงามมากขึ้นในรุ่นของ iPhone สิบสาม Pro จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ใกล้เคียงกับ iPhone สิบสอง ด้วยเฟรมโลหะด้านข้างนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ย Apple จะทำการเคลือบผิวเฟรมด้านข้างใหม่เพื่อป้องกันรอยนิ้วมือและคราบไขมันครับ ส่วนที่ด้านหลังของตัวเครื่องจะมาพร้อมกับบอดี้กระจกคล้ายกับรุ่นเดิม และชุดกล้องหลังที่มีความนูนออกมามากขึ้นจากบอดี้ของตัวเครื่องครับ ในส่วนของหน้าจอ iPhone สิบสาม Pro จะได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่โดยหน้าจอจะใช้เป็น แอล ที พี โอ ที่มีจุดเด่นในเรื่องของค่า refresh rate ที่รองรับที่สูงแบบ Adaptive ตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เพื่อช่วยในเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่ไม่ให้แบตไหลนั่นเอง และที่สำคัญที่สุดก็คือรอยบากของเขาเนี่ยจะเล็กลงด้วย เนื่องจาก Apple สามารถพัฒนา Face ไอ ดี ที่มีการลดขนาดของชุดเซ็นเซอร์ลงได้เป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของสีสันเชื่อว่า iPhone สิบสาม Pro จะมาพร้อมกับสีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสีดำด้าน Metal Black รวมทั้งยังมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า iPhone รุ่นใหม่อาจจะมีให้เลือกสีส้มเพิ่มมาอีกหนึ่งรุ่นด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ๊ะ iPhone ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยก็น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับ แปลกใหม่ดี และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย